กูแรปไปเรื่อยๆไม่สนใจคนรอบข้าง ทำเพราะเป็นความสุขถึงแม้มีคนมาหยุดหรือมาห้าม กูบันทึกกลอนใส่หัวเวลาที่กูแม่งโคตรว่าง คำดูถูกเป็นแรงผลักดันที่ทำให้กูก้าวข้าม เส้นทางที่กูเลือกเดินจะไม่มีวันหันหลังกลับ กูไม่กลัวสิ่งที่เผชิญ กูมีอาวุธเป็นคำศัพท์ สิ่งที่ทำแม้ไม่ได้เงินและก็แบงค์ธนบัตร แต่มันทำให้กูเพลิดเพลินมันมีความสุขมากกว่าไอสัตว์ กูไม่ได้เจ๋งมาจากไหนหรอกรามที่กูแต่งมันไม่มีใครบอก สิ่งที่กูทำมันมาจากใจหมด และจะทำไปแบบไม่มีวันจอด แม้ความสุขจะทำให้กูอด ที่กูแรปมาจากใจตลอด ในหัวกูมีแต่คำสบถเอาไปด่าคนที่บอกกูกระจอก ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์หรือเศร้ากูจับมาลงราม บรรยายทุกความรู้สึกและทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมา เป็นบทความและกลอนให้คนฟัง สิ่งที่กูนั้นทำยังไม่คิดวางเพราะกูจะทำให้คนจำ เว้ย คิดว่าตัวมึงเจ๋งที่จริงก็แค่โชว์กลาง สิ่งที่มึงด่ากูกูว่าเข้าตัวมึงมากกว่า skill มึงยังห่าง ถ้าพูดแล้วทำไม่ได้ก็หุบปากไปเลยไอ้สัส สมองกูมีศัพท์มึงควรจับตายากที่จะดักและควรสดับตอนกูจับสลับคำลงในบาร์ตามจังหวะเป็นสัมผัสคำที่ควรตระหนักก่อนจะฟังมึงหันมาอีกพันวันเพราะเราห่างระดับการคอยดูเราอยู่คนละทางและยังห่างชั้นไม่มีใครคอยชู มึงไปฝึกอีกกี่ครั้งก็ไม่เท่ากู